ถือโอกาสมาแบ่งปันนะคะว่าฝรั่ง ที่มาอยู่แล้วไม่มีบ้าน ความยากลำบากมันลำบากขนาดไหน
Semi-automatic. Can't stop, addicted to the fast life. Feels like we're living in the past life. Kissed you goodbye and said so long. Follow me, I lead you to the ocean. I left my girl and didn't come back. Want to love the world and didn't love back. Traded in my soul to get a passport. Since then, my life's been on fast forward. I've seen the ghosts, I've seen the unicorn. Freelance my way without.
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เทพีบ้านไผ่หญิงไทยในต่างแดน เมียฝรั่งฝั่งสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็ จะมา นั่งเล่านั่งคุยนะคะ ก็อยากมี เรื่องมาเล่าให้กับทุกๆคน ได้แชร์ก็ได้แชร์ประสบการณ์ของตัวเองบ้างนะคะ หลังจากที่นิดแต่งงาน กับคุณป๋า พอคุณพ่อเสียเสร็จ เราก็ทำบุญ100 วันคุณพ่อ เราก็ขอเรื่องทำเรื่อง ขอวีซ่ามาเที่ยวที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ นี่ก็เลย อยากจะมาเล่าชีวิตที่มาถึงสวิตเซอร์แลนด์แล้วเป็นยังไงบ้าง <laughs> สวยหรูสมหวังสวยงามอย่างที่คิดหรือเปล่า วันนี้ เอาชีวิตจริงของตัวเองนะคะ มาเล่า ครั้งแรกที่มาถึงสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เมื่อ 4 ปีที่แล้ว นี่มาช่วงเมษานะคะ มาถึงวันที่ 10 เมษา ของ 3 ปีที่แล้วนะคะ 3-4 ปี เพราะอยู่ถึง 4 ปีแล้ว มาช่วงเมษาหิมะก็ยังไม่หมดนะคะ ช่วงนั้น ก็ยังมีหิมะ ล็อตสุดท้าย ก็คือมีหิมะอยู่อีกเกือบ 2 อาทิตย์นะคะ ก็ยังได้เล่นหิมะ แต่หิมะมันไม่เยอะ มันเป็นหิมะช่วงปลายจะหมด หน้าหิมะ เขาเรียกล็อตสุดท้ายของหิมะแต่ละปี ก็จะหมดอยู่ช่วงวันที่ 15-16 เมษา แต่อันนี้กว่าจะหมดมัน ผ่านไปจนครึ่งเดือนนะคะ ถึงหิมะถึงได้หมด นี่ก็ได้มีโอกาสได้เห็นหิมะครั้งแรกในชีวิต แล้วก็คุณป๋าพามาอยู่ก็ มาอยู่ รถบ้าน รถที่เขาเรียกว่าโวนวาเกิลครั้งแรกในชีวิต เรามาอยู่อากาศก็หนาว แล้วเราอยู่ยังไง หนาวแต่ว่าข้างในรถบ้านก็จะมี เครื่องทำความร้อนนะคะ เป็นที่เขาเรียกว่าไฮซุง เครื่องทำความร้อนไฟฟ้า ก็จะเสียบปลั๊กแล้วมันก็จะร้อนเหมือนแอร์เรานั่นแหละ เหมือนที่บ้านเราพออากาศร้อนก็มีแอร์ก็เปิดแอร์ ให้ห้องมันเย็น พอมาอยู่ที่นี่ก็เปิดเครื่องทำความร้อน มาอยู่ชีวิต ครั้งแรกที่เรามาอยู่ มัน จากที่ ความฝันกับความเป็นจริงมันคนละเรื่องนะคะ เมื่อก่อนก่อนที่จะมาคุณป๋าก็เคยเล่าให้ฟังนะคะว่า เขาไม่มีบ้านนะคุณป๋าไม่มีบ้าน เราจะไปอยู่รถกันไปอยู่รถบ้าน ในความที่ครั้งแรกในชีวิตเราไม่เคยรู้นะคะตอนอยู่เมืองไทยเราคิดภาพไม่ออกว่าอยู่รถบ้านมันจะอยู่ยังไงรถบ้าน พอมาเห็นแล้วก็โอเคมันก็พออยู่ได้มันก็อยู่ได้พอรถบ้านที่นี่มันจะสวยข้างในเขาจะ บุทำสวยมาก มีห้องน้ำมีห้องนอนมีห้อง นั่งดื่มกาแฟแล้วเขาทำสวยเป็นที่เก็บของมีที่เก็บของอะไรสวยๆทั้งนั้นเลย เราก็เลยไม่ได้มี ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะว่า เรามาอยู่เราก็คิดว่าโอเคเราอยู่ได้เพราะเราจะมาเที่ยว แค่3 เดือน เดี๋ยวเราก็ได้กลับแล้วคิดอย่างนี้ก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็ไม่ได้มองว่าบ้าน ที่พักเราจะเล็กจะใหญ่จะโตจะอะไรเราไม่ได้คิดเราไปคิดเห็นภูเขาเลากา <laughs> ภูเขาก็สวย วิวก็สวยไปตรงไหนก็สวย มาประเทศสวิตเซอร์แลนด์เราตื่นเต้นแล้วคุณป๋าก็พาขึ้นไป บนเขาที่เขาเรียกว่าวากิตัลเซ ก็คือมันจะเป็นที่ตกปลาคุณป๋าชอบตกปลา นี่ไปมันก็ยิ่งสวยทำให้เราลืมกับความ <laughs> ที่ ความลำบากที่เราอยู่ รถบ้านความลำบากมันเยอะมากๆนะคะถ้าเทียบว่าเราไม่มีบ้านอยู่หนึ่งความลำบากที่อยู่รถก็คือเราต้องเดินไปอาบน้ำ นะคะที่ห้องน้ำรวม แล้วก็อากาศก็หนาวช่วงที่มาแรกๆอากาศก็หนาวแถม จะต้องใช้เหรียญหยอดเหรียญในการอาบน้ำแต่ละครั้ง <laughs> ต้องอาบน้ำนะคะต้องหยอดเหรียญนะคะแคมป์ที่อยู่ แล้วครั้งแรกที่เรามาเราต้องไปหยอดเหรียญอาบน้ำคุณป๋าต้องมาหยอดให้ว่าหยอดอย่างนี้นะ ครั้งแรกเรียนรู้หลายๆอย่างคือเราต้องมาปรับตัวใหม่หมดนะคะ มาอยู่ความสะดวกสบายให้เราไปเข้าห้องน้ำโอเคเข้าห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำรวมเราต้องเดินไปเข้าห้องน้ำ เวลาจะ ขี้เยี่ยวอะไรก็ต้องไปที่ห้องน้ำใหญ่ เพราะว่าห้องน้ำในรถมันไม่สะดวกในการ อาบน้ำก็ไม่ได้ เพราะว่า น้ำมันจะหมดเร็ว เราไม่สามารถอาบได้ แล้วน้ำมันก็จะเป็นน้ำเย็นเท่านั้น น้ำในรถมันจะไม่มีน้ำอุ่น เว้นแต่ว่าเราต้องต้มน้ำ <laughs> ทีนี้ ซักผ้าก็ต้องไปซักผ้าหยอดเหรียญ แล้วยิ่งมาวันแรกที่มา ของทุกอย่างมีแต่ฝุ่นหมดเลย เราจะนอนยังไงมันฝุ่น เพราะว่าคุณป๋าทิ้งรถไว้นาน ทิ้งรถไว้หลายเดือน แล้วมันมีแต่ฝุ่น แล้วคุณป๋าเป็นผู้ชายที่ไม่สะอาด พอเรามา นี่ก็ต้องอดทนนะคะ นี่เก็บของออกหมดเลย ก็คือ ของในรถบ้านมันก็เป็นรถเก่าๆ ของมีแต่ฝุ่น มีแต่อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด นิดยอมที่จะเอาผ้าที่นิดซื้อมาจากเมืองไทย <laughs> ซื้อเป็นผ้าถุง เป็นผ้าถุงแล้วปูทับหลายๆชั้น เพื่อที่จะนอน แล้วในความที่ หลายๆคนคงคิดไม่ถึงนะคะว่าชีวิตแบบนี้มีด้วยเหรอ มีจริงๆ <laughs> นิด เก็บผ้า ของเก่าที่มีอยู่เก็บออกหมดเลย ทั้งหมอน หมอนไม่เหมือนไม่ต้องมี หนุนหมอนอะไรก็ไม่นอนละ นิดเอาผ้าทั้งหมดที่ซื้อมาเป็นผ้าถุงนะคะ ผ้าถุงที่ซื้อมาว่าจะเอามาไว้ใช้แล้วก็ว่าจะเอามาขาย <laughs> นี่ก็เอามาปู แล้วเราก็ยังไม่ได้ออกไปซื้อของ ชีวิตที่รันทดของเมียฝรั่งคนหนึ่งนะคะ ที่ต้องมาอยู่แบบ มันสกปรกอ่ะ มันไม่ค่อยสะอาด เพราะคุณป๋าเป็นคนที่ไม่สะอาดอ่ะ <laughs> เป็นผู้ชายที่แกชอบตกปลาแล้วแกก็กลับมามันก็คือไม่มีความเรียบร้อยอะไรเลย ไม่มีความเรียบร้อย ไม่มี มันเป็นบ้านที่ไม่น่าอยู่ เหมือนเอาไว้สำหรับไปตกปลาอย่างเดียว นี่ก็เลย โอ้ไม่ไหว อดทนอยู่จนถึง1อาทิตย์ อาทิตย์หนึ่ง เพื่อที่จะไปซื้อของใช้ทั้งใหม่ทั้งหมด ก็คือพวกปูที่นอน ผ้าปูที่นอน พวก อะไรอย่างเงี้ย ชีวิตที่ <laughs> อนาถ ชะตากรรมชีวิตของตัวเองนะคะ วันนี้ก็เลย ถือโอกาสมาแบ่งปันนะคะ ว่าฝรั่ง ที่ มาอยู่แล้วไม่มีบ้าน ความยากลำบากมันลำบากขนาดไหน อันนี้ก็ <laughs> ชีวิตของแต่ละคนมันไม่ได้เหมือนกันเนาะ บางที น้อยคนอะที่จะ มาเจอชีวิตแบบนี้ แล้วก็เลยเล่าให้พี่เขาฟังนะคะ คนรู้จักเป็นคนไทย พออยู่ไปได้3เดือนก็ได้รู้จักพี่เขาก็เลยเล่าให้เขาฟัง ว่าชีวิตมาถึงมาอยู่นะพี่ หนูไม่มีบ้านอยู่เลย ไม่มีเขาบอก อุ้ยชีวิต ไม่ต้องไปเล่าให้ใครฟังนะ อายเขา <laughs> เราบอกเราไม่อาย จะอายทำไม ชีวิตจริงคนเรามันต้องกล้าเล่า เพราะบางคนเขาก็บอกว่ามาอยู่เมืองนอก สามีต้องรวยนะ ต้องอย่างงู้นอย่างนี้ แต่พอเรามาเจอจริงๆชีวิตเรา ยิ่งกว่าอะไรทั้งสิ้นนะคะ วันนี้ มาเล่าแค่นี้ก่อนนะคะ